เออเออเอาเฮ็ดจังไหนก็เอาสิมาสิกินอยู่บ่เขากำอยู่ว่าอีกยากอีกประมาณ มีผู้มีผู้หิอยู่บ่เดี๋ยวนี้ อุ้ยบ่ถวายก็บ่ถวายแต่เล่าหั่นล่ะ ถวายผู้โลดผู้อื่น ถวายไปแล้วพุทธเพิ่นสลาดเพิ่นก็สิถวายคืนแหละแม่กันคือผู้ขานี่โอ้ยมีอีกบ่พุ่นแหล้ว
บักดำ มึงตรวจงานแล้วเหรอมึงก็มานอน
ผมจำได้ยังขีดปากขึ้น
เอาเนี่ยครับเอาไปใส่อีก เดี๋ยวด้วยอาจารย์ชี้คนหมู่คน คือน้ำดีเลยมันนั่น
ให้ให้อาจารย์กำ
ไปหาของว่าเราเขาไปกิน
พิจารณา
ไปเลย นี่หมอกินหลาย
ก่อนนะ
นี่หมอกินหลาย
พิจารณาก่อน
มาตี โอ้ยดูแล้วยัง
คุณเคยกัน
มันมาหยอกหยอกมันเฉยอยู่
มาแม่ สี่ห้าเลยครับตัวนึง
หมาในบ้านนี่มัน ลำผามันจะยืนบาท มาเดี๋ยวบ่มือเดี๋ยว มันถึงเดี๋ยวของมาจังมือ
ได้กินน้ำแล้วได้กินน้ำมันไม่หวาน
โอ้ยหมา หมาอยู่ว่าได้ส่งให้พระนี่เขาไปบิณฑบาตแล้วก็ นิดเลย
จากว่ามัน
หมอที่ได้กินเนาะ
สมบูรณ์มากเนาะเขาจักเป็นอย่างนี้พวกพวกนี้
เขาที่เรียนนำมามา เสียของมันโอ้ยได้กินหลาย
โอ้
หมอกินครับกิน
ไปอยู่เฮือนเลยมันว่า
ที่ว่าผมเหมือนกันมาหน่อยได้หน่อยตั้งแต่เขาพรรษาพวกยืนบักใหญ่แล้ว
ของผมโตโตบอกออกนะเนี่ยเสียมือนั่น
หลงไปยังไงบุ
อุ้ม
ไล่
สร้างได้เอามาปล่อย
อุ้มตีนซ้ำนี่ล่ะ
ไล่ก็บ่ออกไล่ก็บ่หนีญาติโยมไล่ก็บ่ออก
จักมันมาน้ำสร้างน้ำแต่บ่ฮู้จักดอกเขาเจ้าเอา
ไปมาได้เลี้ยงไว้
มื้อนั้นมันมีรถ แก่สร้างมาพักอยู่วัด
แต่กี้มัน มัน
เขาเจ้าว่า บาดที่นี่สร้างไปหมาบัดยังบาดที่นี่จักมาแต่ไสหมาบาดที่นี่เอา
คือจานองค์นั่งเลี้ยงอยู่หั่นบัดที่เราสิเข้าไปศาลนี่ล่ะ
มันรู้จักความ
หันมา
แต่ว่าพี่เด้
ดี
มันนำมาเบิ่งสร้างมาจากทางกำ
ยังฉลาด
อันบิน
บาล
พร้อม
อันบิณฑบาตมาฮอดเรือน
มันไปอยู่วัด
เขาเอ้ยเขาเจ้าว่าเห็นมันแล่นนำช้างอยู่ในบ้านอยู่
อุ้มตีนมันซ้ำ ลายคือเสีย
เอาหมา
จนเอิ้นชื่อเสียนะ
มันคือสิแล่นนำกัน
เราไปตื้อสร้างตื้อสร้างอะไรมันคง
แต่ว่า อันบิณฑบาตไปฮอดซื้อเรือนหลังนั้น
ยามันรู้จักเขาอิหยังมันสิแล่นแล่นนำไปล่ะบ่มันบ่ได้
มันสิแล่นออกหน้าเลยบัดที่ฮอดวัด แต่ว่า
น้ำเมาน้ำไหล
มันจะไปบิณฑบาตน้ำทุ่มือ
อันนี้ ยามมื้อ
แต่กี้มันก็ไปนำซุมื้อ
ตอนมันมันออกออกลูกแล้วนี่
ไปฮอดหมูไทกี้
ยามมื้อเช้าตีสี่มันสิ
มาเห็นหมูไม่เลี้ยงอยู่สองตัวมันมัน
ตีห้า อีหลีพุ่นน่ะ
มันที่
หมู
ทุ่มสองทุ่มกูหาแล้วมันได้
อันหมูกี้เนี่ย หัดให้มันย่างนำก้นมันไปบิณฑบาตนำเลย
เข้ามาปล่อยแล้ว
เลี้ยงไว้ที่ศาล
โอ้ยเกิดขึ้นมากองไว้มาวัดป้าเลยวัดการยุทธนี่ เทกองไว้เลยนะ
อยู่ขอนแก่นบ้านผมก็อยู่
เดี๋ยวแมวแมวเดี๋ยวหมา
ประมาณห้าสิบหกสิบเขาไปปล่อยถิ้มไว้นำโนนนำแก้ง
ต้องเลี้ยงมันเลี้ยงแล้วฮะของ
ต้น ต้น
มันเป็นหนองน้ำใหญ่เนาะ
หนังมันเสียตัวมันเต้นขยับขยับขยับอยู่
ไล่กันอยู่ว่าซั้นหมดคืน
หมาอยู่ทงนะครับอยู่คอก
ก็เปิดผ้าให้เพิ่น บัว ที่เดียวกัน
อืม
นี่นี่
เอาของท่านกันแล้ววันนี้
เอาเอา นั่นจะตัดว่าทั้งโค้งนี่ มาตามคิวพี่ละ จะนัดให้
<coughs>
มันต้องไปตั้งไว้ที่แรกแม่